สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องนะครับเนาะ ชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในหวยในวันพุธนะครับซึ่งในสูตรเนี้ยนะครับวันพุธสามศูนย์สี่นะครับสูตรหวยในวันพุธพุธที่แล้วนะฮะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์แปดหรือสองเจ็ดนะครับเนาะอ่ะในคลิปนี้ก็จะมาดูในสูตรวันพุธนะครับแล้วก็พุธเลขวิ่งด้วยนะฮะพุธเลขวิ่งในงวดที่แล้วก็มาแปดกับศูนย์นะครับเนาะสูตรหนึ่งที่มันเป็นวันพุธเหมือนกันหกกับเก้าสูตรนี้ไม่เข้าแล้วก็ปรับสูตรใหม่นะครับซึ่งเอาในสูตรใหม่มานะฮะเนาะอ่ะลองดูแล้วกันนะครับสูตรนี้เป็นสูตรในหวยในวันพุธนะครับสูตรนี้ก็จับจับคู่ได้นะฮะสูตรหวยวันพุธสูตรนี้ อ่ะนะครับใครชอบก็นำไปจับแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรวันพุธสูตรนี้ก็คือสูตรนะฮะสูตรหนึ่งสี่ ห้าอ่าสูตรหนึ่งสี่ห้านะลงวันที่สิบสี่งวดแรกนะฮะสูตรนี้ก็เข้ามาตั้งแต่วันพุธนะฮะพุธที่ยี่สิบเอ็ดแล้วเนาะอืมเอายี่สิบหกมาด้วยนะ พุธที่ยี่สิบเอ็ด อ่ะมาดูกันนะฮะก็คือเอาวันพุธก่อนหน้านะครับพุธที่ยี่สิบหกเมษายนนะครับ อ่ะ พุธที่ยี่สิบหกมีนานะอันนี้เป็นสองนะครับอ่ะเข้ามาตั้งแต่วันที่สองแล้วนะ สองทับสี่อ่ะโอเคนะฮะก็ยี่สิบหกมีนานะครับออกไปที่สาม สามหนึ่งหนึ่งหก สองหก นะครับอ่ะสูตรนี้ก็คือนะครับหาตัวเด่นในชุดแรกนะฮะเราจะนำนะครับในที่ในหลัก พันร้อยสิบจับบวกกันนะครับพันร้อยสิบจะบวกกันนะฮะ บวกกันได้เท่าไหร่ก็ลดแต้มเนาะตรงนี้ก็จะได้ในที่ในหนึ่งบวกกันกับหก เป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับสองเป็นเก้านะครับตรงนี้ก็จะลดแต้ม เก้าเป็นแปดเนี่ย เนี่ยแค่นี้เลยนะฮะได้แล้วตัวเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว ก็มาดูผลวันที่สองเมษายนนะครับออกไปนี่ก็จะเป็นในที่ในสาม สาม เจ็ด ศูนย์ หกแล้วก็ศูนย์ เก้านี่เห็นไหมครับมาเก้า ง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะสูตร ถัดไปนะครับก็จะเป็นนะฮะสำหรับในวันที่เก้านะครับ เก้าเมษายนนะก็พุธก่อนเนาะอ่าก็เหมือนเดิมเลยนะฮะนำในที่ในหลักพันหลักร้อยหลักสิบจับบวกกันนะครับก็จะเป็นในที่ในหกนะ ลดแต้มไปก็จะเป็นห้านี่นะฮะสองตัวมาหนึ่งตัวหกกับห้านะครับจะมีไหมนะครับสลับในผลที่ออกเลยนี่นะครับก็จะเป็นนะครับวันที่เก้าไปในที่ในสาม สาม สาม ห้า เจ็ด เก้า ห้า นะครับนะก็มี ห้าเนี่ย ห้าบนห้าล่างด้วยนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นในวันนะครับที่ยี่สิบสามเนาะวันพุธ เมษายนนะครับอ่ะเหมือนเดิมเลยนะครับก็จะนำในที่หลักพันหลักร้อยหลักสิบ นะครับห้าบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบสอง สองบวกกันกับเก้าเป็นสิบเอ็ดนะฮะลดแต้มไปก็จะเป็นศูนย์ หนึ่งกับศูนย์นะฮะอ่ะวันที่ยี่สิบสามนะครับออกไปในที่ในห้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สองอ่ะเห็นไหมครับก็มาหนึ่งมาบนมาล่างอีกแล้วนะครับ ถัดไปนะครับก็วันที่สามสิบนะวันพุธก็เอาพุธก่อนหน้านะครับก็คือยี่สิบสาม สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับก็จะนำในที่ในหลัก พัน นะครับหลักร้อยหลักสิบ แปดบวกกันกับหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกกันกับหนึ่งก็จะได้ศูนย์นะครับลดแต้มมาก็จะเป็นเก้านะครับในวันที่สามสิบนะฮะสลับในผลที่ออกเลยนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ในห้า ห้า สี่ เก้า ห้าแล้วก็เก้า หนึ่งนะครับอ่ะนี่ก็มาเก้านะเก้าบนเก้าล่างเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดนะฮะวันพุธที่เจ็ดนะครับ อ่าเริ่มเดือนใหม่แล้วนะครับเนาะก็เอาพุธที่สามสิบนะพุธก่อนหน้านะครับเมษาแล้วพันร้อยสิบ นะครับเก้าบวกกันกับ ห้าเป็นสิบสี่ สี่บวกกันกับเก้าเป็นสิบสามลดแต้มไปก็จะเป็นสองนะครับก็จะได้ในที่ในสามกับสองนะครับสลับในผลที่ออกเลยก็จะเป็นนะครับในที่ในแปด เจ็ด ศูนย์ แปดนะครับแล้วก็สอง เจ็ดนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละก็มาในที่ในสองนะครับนี่ เมื่อก่อนเก้าเนาะแล้วล่าสุดนะฮะสลับในวันที่นะครับสิบสี่ สิบสี่อ่ะพฤษภานะครับก่อนที่หวยไทยจะออกก็ขอให้โชคดีกับหวยลาวแล้วกันนะครับเนาะศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกกับสองเป็นศูนย์ลดแต้มไปก็จะเป็นเก้า นะเก้ากับศูนย์นะครับส่วนตัวที่จะมาจับเลยนี่ก็ง่ายๆเลยนะครับก็จะนำนะครับในที่ในหลัก แสน หลักแสนหลักหมื่นแล้วก็หลักหน่วย ได้เท่าไหร่ก็จับไปนะครับ เพิ่มแต้มลดแต้มนะครับอ่ะใน ในวันพุธนี้นะครับก็คือจะเอานะครับในที่ใน สามบวกกันกับหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกกับหกก็จะเป็นศูนย์นี่ได้ศูนย์ ถึงขั้นตอนตรงนี้ก็จะเพิ่มไปหนึ่งแต้มนะครับลดมาสามแต้มเป็นเก้า แปด เจ็ดนี่ ก็จะได้มาจับคู่นี้นะครับนั่นแหละก็มาเก้า ศูนย์ นี่ ง่ายๆนะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับหลักแสนหลักหมื่นแล้วก็บวกหลักหน่วย ก็ได้เก้านะครับ เพิ่มแต้มไปเป็นศูนย์ลดแต้มมาสามแต้มเป็นแปด เจ็ดแล้วก็หก นะครับเนาะอ่ะผลที่ออกก็จะเป็นที่ในห้า เจ็ดนี่ ห้า เจ็ดนี่ห้า เจ็ด ห้า เก้านี่บนล่างเลยในงวดนี้ ถัดไปก็เหมือนเดิมนะครับในที่ในหลักแสนหลักหมื่นบวกกันแล้วก็มาบวกกับหลักหน่วยสามบวกสามเป็นหก หกบวกกับห้าเป็นสิบเอ็ด เพิ่มแต้มลดแต้มมาเป็นศูนย์ เก้า แปดนะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สองนี่หนึ่ง แปด หนึ่ง สองเนาะมาบนมาล่างนะครับสองพุธติดๆสูตรนี้ ถัดไปก็เหมือนเดิมนะฮะก็จะนำในที่ในห้าบวกกันกับศูนย์ได้ห้า ห้าบวกกันกับสองก็จะเป็นเจ็ด นะครับเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นแปดลดแต้มมาเป็นหก ห้า สี่นะลดมาสามแต้มก็ผลที่ออกเก้า ห้านะครับก็มาในที่ในเก้า ห้านะครับนี่ ล่างนะครับอืมก็เป็นล่างสามพุธติดๆเลย และก็ วันที่เจ็ดนะครับเหมือนเดิมเลยนะฮะก็ห้าบวกกันกับสี่เป็นเก้า เก้าบวกกันกับหนึ่งก็จะเป็นศูนย์ เพิ่มแต้มลดแต้ม นะครับเนาะก็ผลที่ออกก็จะเป็นนะครับในที่ในสอง เจ็ด สอง เจ็ดอ่ะมาบนแล้วล่าสุดสิบสี่พุธที่สิบสี่ นะครับแปดบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบห้า ห้าบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบสองเพิ่มแต้มไปนะครับลดแต้มมานะครับก็จะได้ในชุดนี้นำสองชุดนี้ไปจับคู่กันนะฮะเป็นศูนย์ เก้าเนาะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองเนี่ยนะครับ หรือจะไปดูในสูตรเลขวิ่งนะนะครับสูตรเลขวิ่ง สูตรเลขวิ่งพุธที่แล้วนะฮะก็ออกไปที่แปด เจ็ด ศูนย์ แปด สอง เจ็ดนะก็มาแปดนะครับเลขวิ่งนะครั้งก่อนมาเก้า มาทั้งแปดมาทั้งศูนย์เลยนะครับก็ ไปในที่ในล่างนะครับแล้วก็ล่าสุดนะวันที่สิบสี่ อ่าสูตรนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับก็เอาใน สามนี่แหละสามไปบวกกับหลักแสน สามบวกกันกับแปดเป็นสิบเอ็ดนะครับ อ่างวดก่อน อ่าสามบวกกับแปด ห้าบวกกับสามเป็นแปดอืมใช่ อ่าโอเคใช่เพิ่มแต้มนะครับเป็นหนึ่ง สอง สาม นี่เลขวิ่งนะครับ ล่าสุดสูตรเลขวิ่งหวยลาวนะครับได้หนึ่ง สอง สามนะครับจะมาเลขไหนนะครับจะออกไหมอ่ะรอติดตามแล้วกันนะครับแล้วก็จะเป็นในสูตรอีกสูตรหนึ่งนะฮะสูตรนี้พุธสามศูนย์สี่นะพุธที่แล้วก็มาทั้งสอง เจ็ดนะครับแล้วก็นะฮะ ศูนย์ แปดนะครับเนาะอืมก็ยินดีด้วยเนาะใครใครที่นำสูตรนี้ไปจับนะครับในงวดที่แล้ว สูตรนี้ก็ใช้มาหลายงวดแล้วเนาะอ่านะครับก็นี่แหละก็มาทั้งนะครับศูนย์ แปด แล้วก็สอง เจ็ด นี่นะครับมันก็อาจจะมีบางงวดนะที่ไม่มาก็มี นะครับเนาะนี่ จับคู่นะฮะบนล่างเลยนะครับเนาะทั้งศูนย์แปดแล้วก็สองเจ็ดแล้วก็ล่าสุดวันที่สิบสี่พฤษภานะครับสูตรนี้จะได้เลขไหนนะครับก็ในชุดแรกนี้นะครับก็จะนำในหลัก หมื่นนะครับเนาะอ่ะหลักหมื่นนี่จะบวกด้วยเลขคงที่เจ็ด งวดก่อนเจ็ดบวกกับสี่เป็นสิบเอ็ดเพิ่มแต้มลดแต้มรอบนี้เจ็ดบวกกับเจ็ดเป็นสิบสี่นะครับสิบสี่เพิ่มแต้มไปเป็นห้าลดแต้มมาเป็นสาม อีกชุดหนึ่งนะฮะก็จะนำในที่ในเก้านะครับเนาะ งวดก่อนเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดเพิ่มแต้มลดแต้มรอบนี้เก้าบวกกันกับสองเป็นสิบเอ็ด นะครับเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับนี่ก็จะได้ในสองชุดนี้นะฮะมาจับคู่กันนะครับเนาะอ่ะลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับเนาะหรือนะครับใครจับคู่ไม่เป็นอ่ะจับคู่ไม่เป็นนะครับสีจับไผ่เบิ้งเนาะอ่ะสูตรนี้แหละจับสูตรนี้แหละให้ดูนะครับเนาะก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะในสูตรนี้ก็จะเป็นนะครับในที่ในสาม สามศูนย์สามหนึ่งสามสองสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง อ่าสี่สองสี่อ่านะครับแล้วก็ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสอง นะครับเนาะอ่ะสำหรับในสูตรนี้นะครับหวยวันพุธนะฮะ หวยวันพุธสามศูนย์สี่นะครับสูตรวันพุธที่สิบสี่นะครับก็ขอให้โชคดีถูกอีกเข้าอีกนะฮะขอให้เข้าบนล่างเหมือนงวดที่แล้วแล้วกันวันพุธที่แล้วแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ